สวัสดี 2,800 คนด้วย ลูกค้ายังมึนอยู่เอา
เออ
ออกลูกหนึ่ง <coughs> 3 โล 1
967ค่ะ
967เอา800
โอ้
967เอา 800รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นเลย
โห 967 967เหลือ800ครับพี่นะ 800 800
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นนะคะไม่ต้องใส่ตัวเลขนะจ๊ะรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่น รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นได้เลยค่ะ
800ครับ เออเร็ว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 
ทุเรียนเราเป็นทุเรียนแก่จัดนะคะจะไปสุกที่คุณลูกค้านะคะของไปถึงประมาณ 2-3 วันนะคะอาจจะทานได้แต่ว่าใดๆเราจะมีคำแนะนำติดหน้ากล่องให้นะคะให้ลูกค้าปฏิบัติตามคำแนะนำที่ติดให้หน้ากล่องอย่างเคร่งครัดนะคะ
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
พี่โฟกัสสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยค่ะ หมอนทองพรีเมียมนะคะเอาป้ายพลาให้เขาดูหน่อย
นี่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 
800 นะคะลูกนี้รับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นได้เลย
ใช่แล้วครับ
800นะจ๊ะรับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นมาจ้ะแม่มา
มาเร็วมาเร็ว
800 800รับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นมาได้เลยสวัสดีทุกคนจ้ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ อะไรอ่ะนั่นแหละสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ800นะคะลูกนี้ใครใจดีเปิดให้หน่อย ใครใจดีเปิดให้หน่อยค่ะ รับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นมาเลย800เท่านั้น800จ้ารับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นมาได้เลยค่ะ
เร็วหนึ่งลูกนี้800ครับเร็วเร็วเร็ว รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นนะพี่นะเร็ว มีไหมมีไหมรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นครับ
ใครสนใจรับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นได้เลย
สวัสดีพี่พารวยด้วยนะ เอามารับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นครับ800ครับ800หนึ่งลูกสวยๆนะพี่นะ
พร้อมเดินทางแล้วค่ะสวัสดีทุกคนนะคะช่วยเข้าจอเข้าใจให้ด้วยเด้อ มาเลยแม่ จาก9เท่าไหร่นะนะฝน
จาก967 ค่ะ
จาก 967เอา800ค่ะ
800ครับ 800
967เอา 800รับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นได้เลย967เอา800รับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นมาเลยค่ะ
ขอชื่อเล่นครับขอชื่อเล่นด้วยครับพี่
ใส่ชื่อเล่นค่ะรับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นนะคะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ใส่ชื่อเล่นค่ะใส่ชื่อเล่นค่ะ สั่ง2วันได้แล้วนะคะทุเรียนเนื้องามมากเป็นทุเรียนหมอนทองเนื้อดีที่สุดเท่าที่จะดีได้แล้วนะคะเป็นพ่รีเมียมนะคะ
ใช เนื้อส่งออกนะเกรดส่งออกครับ
รับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นเลยค่ะ
พี่ขวัญครับ
พี่อะไรนะคะ
พี่ขวัญ
ลูกแรกพี่ขวัญค่ะพี่ขวัญเตรียม
พี่ขวัญรอแคปนะ
พี่ขวัญแคปแล้วเข้าบ้านค่ะ
ให้เวลา5 วินะจ๊ะ
มา
พี่ขวัญแคปแล้วเข้าบ้านเลย
5
4
3
2
1
ไปลูกต่อไปมาจ้า รับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นนะคะ2 กิโล 8
883ค่ะ
883เอา700
โอ้
883เอา750ค่ะ
อ๋อ750 750
750 ขอนิดนึงนะคะ750เพราะลูกเดียว
750ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ750 750มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
750พร้อมเดินทางไปเลยค่ะ จาก 8 เท่าไหร่นะ
883 ค่ะ
จาก 883เอา750รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลยจ้ะ
พี่โมดครับ พี่โมดพี่โมด
พี่โมด750นะคะมาเลยค่ะ
พี่โมดหรือพี่พี่โมดพี่โมดพี่โมด
พี่โมดมาเลย
รอแคปนะพี่นะมา
5
4
3
2
1
พี่โมดเข้าบ้านเลยนะคะอย่าลืมเข้าบ้านด้วยนะคะทุกคนอย่าลืมเข้าบ้านนะคะ
มาเร็วมาเร็ว
ใครที่ FCF ได้ต้องเข้าบ้านนะคะ2 กิโล8
883ค่ะ
883มา750เหมือนเดิม
750 750 750ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่น
750 เหมือนเดิมค่ะรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นได้เลยค่ะ 750 เหมือนเดิมนะคะ
งานเร็วงานเร็วนะ พี่ติ๊กครับ
พี่ติ๊กมาจ้า พี่ติ๊กมาจ้าเตรียมแคปแล้วเข้าบ้านเลยพี่ติ๊กมา
พี่ติ๊กพี่ติ๊ก
ไปแล้ว
5
4
3
2
1
มาเร็วมาเร็ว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 หนึ่งลูกสวยๆนะคะ2 กิโลครึ่ง
799ค่ะ
799เอา700ค่ะ
700ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ
799เอา 700รับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นเลย
เร็ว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 7พี่จูนครับ
พี่จูนมาค่ะ
พี่จูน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 รอแคปนะพี่จูนรอแคปนะ5วิครับ5วิมาเร็ว
ไป
5
จัดให้แบบฉ่ำๆนะคะ
4
3
ท้ายฤดูแล้ว
2
1
ท้ายฤดูแล้วแม่ใครอยากได้มากกว่า1ลูกแจ้งนะคะ
แกงได้นะ
2 โล 9
911ค่ะ
911เอาไป800
800ครับพี่อุ้ยครับ
911เอาไป800ค่ะ
พี่อุ้ยพี่อุ้ยพี่อุ้ย
พี่อุ้ยมาค่ะพี่อุ้ยเตรียมแคปแล้วเข้าบ้านได้เลยจ้ะพี่อ้อมรอลูก
พี่อุ้ยรอแคป
5
ต่อไปเลยพี่ปา
4
3
รอลูกต่อไป
2
1
พี่อ้อมพี่ปารอลูกต่อไปเลยค่ะมาเลยค่ะเดี๋ยวให้จัดให้1ลูกฉ่ำๆ2
มา
โล 8
883ค่ะ
883เอา800
800ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ 800
800ค่ะ 800ค่ะรับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นนะคะคุณแม่
เร็ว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 รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นนะพี่นะ800ครับ 800มีไหมมีไหมเร็ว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 
800นะคะมาเลยค่ะ รับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นมาเลยพี่ยามาลูกนี้เร็วพี่ยามา พี่ยาแนะนำมาลูกนี้นะคะพี่ยามาเลยค่ะ
800 800ครับรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่น
พี่ยาแนะนำลูกนี้เลยพี่ยามาเร็ว
มีไหมจ้ามีไหม
พี่ยารบกวนเลยป่ะมาลูกนี้เชื่อแพรรี่ป่ะ
พี่ยาครับ
จะ พี่ยามาเลยขอบคุณค่ะพี่ยาลูกนี้สวยเหมือนกันมาเลยค่ะ ไปเลยไปเลยเป็นหมอนทองพรีเมียมนะคะพี่ยาเตรียมค่ะ
5
4
3
2
1
ไปเลย
โอ้คมมาก
ผมมาก
3 โลพอดีกลมมากค่ะ3โลพอดี
939ค่ะ
939เอาไป850
850ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่น
850รับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นเลยค่ะ
เร็ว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  พี่ปลาครับ
850 ค่ะพี่อะไรนะคะ
พี่ปลา
พี่ปามาค่ะลูกสวยๆเลยมา พี่ดาวรอลูกต่อไปจ้ะ
ใช่แล้ว
พี่ปาเตรียมพี่
5
4
ดาวพี่ยุ้ยมา
3
2
1
วันนี้เอาใจคนที่งบน้อยนะคะจัดให้1ลูกแบบฉ่ำๆ
1ลูกไป
2 กิโล 4
771ค่ะ
771เอา600
60โอ้600 ครับ
771 เอา600เลยไปเลย
600รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเร็ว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 พี่ป๊อกครับ
600 600 เลย พี่ป๊อกเอาไปเลยค่ะไปไปไป ไปไปจัดให้จัดให้
ปิดปักปิดปัก
จัดให้ไม่ต้องกลัวมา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 
พี่ป๊อกพี่ป๊อกนะ4
5 3
2
1
จัดให้จัดให้มาเร็ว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 
เร็วนะเร็วนะ
3โล 1
งานเร็วนะ
967ค่ะ
967เอาไป850
850ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นโอ้ยเร็ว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 
967เอาไป 850ค่ะ
850นะพี่นะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับพี่เร็วหนึ่งลูกสวยมาก
850รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นเลยค่ะ
สวยๆเลยเร็ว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 
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นเลยค่ะ
พี่เอครับ
พี่เอ๋มาจ้ะ พี่เอ๋มาเลยค่ะ
พี่เอพี่เอพี่เอรอแคปนะพี่เอรอแคป5วิครับ
พี่เอ๋แคปเลยจ้ะ
5
4
3
2
1
พี่เอ๋แคปแล้วเข้าบ้านทุกคนต้องเข้าบ้านสองลูกสวยๆมาค่ะ
2ลูกสวยๆไป
สองลูกสวยๆมาค่ะ4 โล 9ค่ะ
1471ค่ะ
1471เอาไป1300ค่ะ
1300ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ1300
1471เอาไป1300ค่ะ
1471เหลือ 1300นะ
จาก 1471เลยนะคะเหลือแค่1300ค่ะได้ไป2ลูกแบบพรีเมียมเลยนะคะ
อ่ะเร็ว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 
น้ำหนักเกือบ5 โล4 โล 9ค่ะฉ่ำๆเลย
ช่ำๆเลยเร็วเร็วเร็ว
ฉ่ำๆ 1ลูกแบบฉ่ำเลยค่ะฉ่ำมั่วฉ่ำมั่วฉ่ำมั่ว
1300ครับ
รับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นมาจ้ะ
มาเร็วมาเร็ว
1300รับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นมาจ้ะ
1300เท่านั้นนะพี่นะ
มีไหมคะรับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นนะคะ
มีไหมจ๊ะสองลูกสวยๆนะพี่นะ
1300ค่ะ
คุ้มเลยคุ้มเลย
รับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นได้เลย
เอามาเร็ว
<coughs> สองลูกคุ้มค่าส่งนะไม่มีเอาเป็นลูกเดียวค่ะใครอยากได้สองลูกแจ้งแม่ค้านะคะเดี๋ยวเอาขึ้นให้ค่ะ
โอเคมาเปลี่ยนนะเปลี่ยนนะ
2 กิโล 8
883ค่ะ
883เอาไป800ค่ะ
800ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ800
800ค่ะรับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นเลย800นะคะรับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นได้เลย
พี่ติวครับ
พี่ติวมาค่ะ
พี่ติวพี่ติวพี่ติวรอแคปนะพี่ติวรอแคปครับ5วิมาเร็ว
ไปพี่ติวมาเลยค่ะ
5
4
3
2
1
ไปเลยค่ะต่อเลยค่ะ3 กิโล 4ค่ะ
1051ค่ะ
1051เอา950ค่ะ
950ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ
1051เอา950ค่ะ
950 950นะพี่นะพี่ไกด์ครับ
พี่ไกด์มาค่ะลูกสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะมาเลยแม่มา
พี่ไกด์รอแคปครับมา5วินะ
พี่ไกด์มาเลยค่ะ
5
4
3
2
1
ต่อไปจ้ะ
เร็ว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 
2 โลครึ่งค่ะ
799ค่ะ
799เอา700ค่ะ
700ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่น700 700 พี่โอครับ
799เอา700ค่ะรับ พี่โอค่ะ รับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นและเข้าบ้านอย่าลืมเข้าบ้านนะคะแอดมินรออยู่
มา
5
ตุ้มตามลูกค้าเลย
2
1
ตุ้มติ๋มฟาดไปหนักเลยนะวันนี้นะ ฟาดไปหนักนะเราอะ3 โล 2ค่ะ
995ค่ะ
995 900ค่ะ
900ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ900
900กางเกงช้างแทบหลุดอะ
<laughs>
900น่ะหนักเหรียญ
พี่รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่น
900ค่ะ
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับเร็ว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 
ฮะ900ค่ะรับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นเลยค่ะ
มาเร็ว มาเร็วมาเร็วรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นครับพี่เร็ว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 
พี่ใส่ชื่อเล่นด้วยค่ะพี่อะไรคะ
ขอชื่อเล่นด้วยครับขอชื่อเล่นด้วยนะ900 900ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นนะพี่นะเร็ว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 
รับแล้วต้องใส่ชื่อเล่นให้ร้านนิดนึงนะจ๊ะ
ใช่ครับเราถึงจะปิดให้นะพี่นะ
900 นะคะ900ยังไม่มีใครรับรับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นได้เลยค่ะ900รับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นได้เลยจ้ะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
900รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นจ้ะ
900เท่านั้นนะพี่นะเร็ว
รับเลยรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นได้เลยจ้ะ
ของานไวนะพี่นะ
ใครสนใจยังไงแจ้งนะคะใครสนใจมากกว่า1ลูกบอกได้เลยนะคะพร้อมยกขึ้นให้ค่ะ
แจ้งได้ครับ แจ้งได้นะอยากได้กี่ลูกอยากได้เท่าไหร่บอกได้นะ
เปลี่ยนลูกค่ะไปเปลี่ยนลูกค่ะไม่ต้องรอค่ะ
เปลี่ยนครับ นี่ไม่รอไม่รอ
ใคร ไม่ทันก็ให้ไม่ทันไป เวลาไม่มีคน F ไม่ยอม F ลูกที่ไม่มีคน F 2 กิโล 4
771 ค่ะ
771เอา700ค่ะ
700ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่น
700 ค่ะรับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นได้เลยค่ะ700นะคะลูกนี้
700 700พี่หลิวครับ
พี่หลิวค่ะพี่หลิวเตรียมแคปแล้วเข้าบ้านนะจ๊ะ พี่หลิวมาค่ะ
พี่หลิวรอนะรอแคปนะ
5
ท้ายฤดูแล้วนะท้ายฤดูแล้วนะ
4 2
1
แบบกระหน่ำไม่ได้พูดลืมไป3 โล 1ค่ะ
967 ค่ะ
967เอาไป850
850ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่น
967เอาไป850ค่ะ
850 850ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่น
967เอาไป 850ค่ะ
พี่เบียร์ครับ
พี่เดียมาค่ะ
พี่เบียร์พี่เบียร์พี่เบียร์
พี่เบียร์มาเลยค่ะ รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นนะคะ
เออ
ไม่ต้องใส่ตัวเลขนะแม่นะรับพิมพ์รับใส่แค่ชื่อเล่นนะ
4
3
2
1
ใส่รับพิมพ์รับใส่แค่ชื่อเล่นนะคะ3 โลพอดีค่ะ
939 ค่ะ
939ไป850ค่ะ
850ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเร็ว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 
850ค่ะ939ไป850ค่ะ
850 850พี่รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นครับ
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นเลยค่ะ850 พอค่ะจบค่ะ
มาเร็ว 850เท่านั้นนะพี่นะเร็ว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 พี่โรสครับ
850 จบค่ะพี่อะไรนะคะ
พี่โรส
พี่โรสค่ะพี่โรสเตรียมแคปเลยค่ะ แคปแล้วเข้าบ้านได้เลยจากคุณพี่โรส
5
4
3
2
1
ไปลูกต่อไปเลยจ้ะ3 กิโล 3ค่ะ
1023 ค่ะ
1023เอาไป950ค่ะ
950ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่น
1023 เอาไป950ค่ะรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นเลยค่ะ 950ค่ะ
950เอาเร็วเร็วเร็วพี่เร็ว950 950ครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นนะ
1023ขอแค่950ค่ะ ลูกใหญ่นะคะสวย
พี่แพรครับ
พี่อะไรนะคะ
พี่แพร
พี่แพรมาค่ะเตรียมแคปแล้วเข้าบ้านนะคะต้องเข้าบ้านนะคะ
ต้องเข้าบ้านนะ
แล้ว